ครับที่จริงแบรนด์ Edelrid เนี่ย ประกอบสถานประกอบการเริ่มแรกเลยตั้งแต่160 ปีที่แล้ว นะครับนะแต่ด้วยเขาอยู่ในโหมดเบื้องหลัง ไม่ได้ออกมาเป็นผู้จัดจำหน่ายจริงๆนะครับนะตอนนี้ได้ออกมาเกี่ยวกับ product ที่ค่อนข้างทันสมัยเริ่มทำเองแล้วก็จัดการเอง นะครับในแบรนด์ต่างๆเนาะก็ โดยปกติของแบรนด์ของ Edelrid นะครับหลักๆมันจะมีครับ1คือ comfortable 1ต้องใส่สบาย เพราะการออกแบบเกิดจากคนปฏิบัติงาน นะครับ2คือต้อง lightweight เป็นหลัก นะครับหรือน้ำหนักต้องเบา นะครับ material ต้องดี3คือการ create เราสามารถเลือกสรรอุปกรณ์สิ่งที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นสี point ต่างๆในการคล้อง D-ring ต่างๆเราสามารถ create ได้ในการจัดการ ครับเขาให้เราส่งแบบฟอร์มเนาะว่าเราอยากจะทำยังไงกับมันอยากได้ harness แบบไหน
งานต้นไม้ก็ จะมีลักษณะการทำงานแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพอถึงจุดที่ต้องทำงานครับมันมีการขยับตัวเล็กๆน้อยๆอย่างช่วงสัก2 เมตรอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เราจะต้องมาประกอบอุปกรณ์หลายๆชิ้นนะเพราะฉะนั้นการปรับตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็เพิ่มช่วงในการดึงตัวเนี่ยค่อนข้างจะ ทำให้ทำงานได้เร็วมากขึ้นครับ
บรรยากาศภายในงานวันนี้นะครับก็เป็นไปอย่างได้ด้วยดีนะครับราบรื่นด้วยดีนะครับก็ ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่เปิดใจที่เอามาใช้ในอุปกรณ์แบรนด์ของ Edelrid ที่การทดสอบในวันนี้นะครับก็พอที่จะเห็นประสิทธิภาพนะครับนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆในวันนี้ เนาะเราก็หวังว่าทุกท่านอาจจะ ลองไปทดสอบในการใช้งานจริงนะครับนะที่จะได้อุปกรณ์ที่ดีๆไปใช้ในการปฏิบัติงานจริงๆให้ปลอดภัยมากขึ้น นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ผู้ที่เข้ามาใน Grand Opening ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สละเวลามาด้วยกัน1วันวันนี้ที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์อุปกรณ์นะครับความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนาะเราก็หวังว่าในงานครั้งต่อไปนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมในงาน Grand Opening By Thailand Exclusive Dealer นะครับที่สระบุรีนะครับหวังว่าทุกท่านได้สนุกอีกแน่นอนนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนักกู้ภัยทุกท่านนะครับหรือนักกู้ภัยในสถานประกอบการที่ประกอบทีมนะครับในการกู้ภัย นะครับที่ต้องการความท้าทายหรือการกู้ภัยอะไรใหม่ๆนะครับก็เรียนเชิญงาน Thailand Rope Rescue Competition นะครับ 2025 ที่จะจัดขึ้นในปี 2025 นะครับนะที่ต้องการทดสอบนะครับสมรรถนะของทีมนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในปี 2025 จะมีทีมต่างชาติเข้ามาแข่งขันกับเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมของญี่ปุ่นหรือไต้หวันก็ตามนะครับเพื่อจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการกู้ภัยด้วยกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะครับหวังว่าโอกาสหน้าคงได้พบกันอีกนะครับขอบคุณครับ